สวัสดีนะครับอยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ มาครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มนะฮะ วิ่งงานลูกรังกันครับเป็นงานสต็อกลูกรังนะฮะ โอ้ วันนี้ เจอรถคนดังฮะนี่ครับ น่าจะเป็นรถ เสี่ยมิมนะฮะ มิมล้อเหล็กชาแนลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีอีกคันฮะ เป็นรถของทีมงานป่าตรงนะฮะ โน่นครับจอดอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ รถทีมงาน6ล้อดั้มกรีนนะฮะ มาช่วยวิ่งงานนะครับวันนี้ ไปแล้วครับ โอ้ แรงครับคันนี้ฮะ โอ้ เอา ทางเนิดด้วยครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาชมกันนะครับกับเจ้า NPR 150 นะครับ คันนี้รถห้างฮะ แรงนะครับคันนี้ครับ โอ้ ข้อเกษตรนี่ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบครับ นี่ฮะ เป็นรถเจ้าของที่นะครับ พอดีพี่เขามา ขอลูกลังนะครับ เดี๋ยวมาดูรถเกษตรขึ้นบ่อกันฮะ ว่าจะชิวไหมนะครับ หลังจากเมื่อวานนี่มาวิ่งด้วยกันนะครับคันนี้ ความแรงนี่หายห่วงฮะ NPR 150 ครับรถห้างนะฮะใหม่แกะกล่องนะครับ ปกติเขาก็จะวิ่งมันวิ่งอ้อยนะครับรถคันนี้ วันนี้พี่เขามาขอลูกลังฮะ เต็มแล้วฮะ น่าจะใส่อยู่ประมาณ 5-6 ตักนะครับ เอาดับ เดี๋ยวต้องดันตูดหน่อยครับ โอ้ กระเด็นเลยฮะ นี่ครับไปแล้วครับ โอ้ นิ่มๆเลยฮะ โอ้ ไปแบบนิ่มๆเลยนะฮะ นี่ครับรถใหม่นะฮะข้อดีของรถใหม่ครับ ไม่จำเป็นต้องเครื่องใหญ่นะครับเครื่องเล็กก็วิ่งได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ทางเนินๆนี่ไปได้สบายครับโอ้แรงดีครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะเป็นตัว150นะครับ NPR 150นะฮะ คันต่อไปฮะ กับ6ล้อดั้มกรีนนะครับ วันนี้6ล้อดั้มกรีนส่งเข้าประกวด2คันครับ มาช่วยทีมงานเรานะฮะ มาแล้วครับ กับ6ล้อดั้มกรีนนะฮะ นี่ฮะ ขับโดยแซมวิ่งนะครับ นี่ สวยดีครับคันนี้ครับผมชอบนะฮะโดยส่วนตัวนะครับ สีสันถือว่าสวยงามฮะ ท่อนี้ต้องบอกว่าลั่นจัดเลยครับ มาช่วยทีมงานสิงห์หนุ่มได้ประมาณ3วันแล้วครับ ทีมงาน6ล้อดั้มกรีนนะฮะ โน่นครับแซมวิ่งฮะ กำลังถ่ายคลิปเหมือนกันครับโอ้ กระบะใหญ่นะครับนี่คันนี้ ฝาข้างน่าจะประมาณ60ได้นะครับ ถือว่าใหญ่ครับกระบะนะฮะ อย่างนี้นี่วิ่งงานเหมาสบายครับ โอ้ เต็มกล่องไปเลยฮะ มาดูครับว่าจะไหวไหมนะฮะ มาแล้วครับ เนิบเนิบฮะสบายๆครับ เอา โอ้ นี่ฮะดูถนนฮะ มันแน่นอยู่นะครับแต่ว่ามันจะลื่นๆหน่อยนะฮะ โอ้ ชิวๆเลยครับ แรงจริงครับคันนี้ฮะ นี่แหละครับ ขับรถทางเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องค่อยๆไปอย่างนี้แหละฮะ หยอดไปเรื่อยฮะรีบไม่ได้ครับเดี๋ยวแหนบหักนะฮะ ทางออกบ่อก็จะไกลหน่อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขุดจากข้างล่างนะฮะไล่ขึ้นมาฝั่งนี้แหละครับ ก็จะเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆฮะ ทางแน่นดีครับแต่ว่าจะมีลื่นหน่อยนะฮะ วันนี้ทีมงาน6ล้อดั้มกรีนก็ส่งรถมาช่วย2คันครับ มีคันของ6ล้อดั้มกรีนฮะ แล้วก็จะมีคันของมิมล้อเหล็กอีกคันนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ชิวๆเลยครับ เสียงแหนบดังเลยฮะ อู้ ต้องบอกก่อนนะฮะเนี่ยว่าถ้าขึ้นไปขับแล้วจะรู้ว่าหนักจริงฮะ โอ้ นี่แหละฮะถนนก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยฮะสับสองได้เลยครับ นี่ฮะ จากจุดนี้ไปก็เป็นทางสะดวกแล้วครับวิ่งสบายๆครับ มาครับ ถึงที่ รถดั้มเงินล้านแล้วฮะ นี่ครับจอดรอฮะไปสุดท้ายเลยครับท้ายสุดเลยฮะ คันนี้ก็ขับเองครับ นี่ฮะเจอก็ทักทายได้ครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านอีกสักช่องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ